เผยข้อมูล realme GT Neo ห้า Pro อาจมีให้เลือก สอง รุ่น แบบชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาทาง Realme ได้เปิดตัว realme GT Neo ห้า ที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ไปแล้วนะครับ และต่อด้วยรุ่นน้องอย่าง realme GT Neo ห้า เอส อี ที่ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง ล่าสุดรุ่นพี่ในตระกูลอย่าง realme GT Neo ห้า Pro ก็เตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีสเปคเผยออกมาเรื่อยๆเลยครับ ล่าสุดทาง Digital Chat Station ได้เผยสเปคหลักของ realme GT Neo ห้า Pro ที่ระบุว่าจะใช้ชิปประมวลผลโมเดล เอส เอ็ม แปดห้าห้าศูนย์ หรือก็คือ Snapdragon แปด Gen สอง ให้แบตเตอรี่มาที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์จำนวน สอง ก้อน รวมเป็น ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์และจะรองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์อีกด้วยครับ แต่ในสเปคหลุดก่อนหน้านี้ของ realme GT Neo ห้า Pro ได้มีการระบุว่าจะรองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ ทำให้คาดการณ์กันได้ว่าในรุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง เวอร์ชัน คล้ายกับรุ่น realme GT Neo ห้า ที่มีให้เลือกทั้งแบบชาร์จ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ หรือ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ครับ ส่วนสเปคอื่นของ realme GT Neo ห้า Pro คาดว่าจะมีหน้าจอ OLED ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ที่ สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ มีให้เลือก ห้าร้อยสิบสอง กิก กับ หนึ่ง เทราไบต์ และให้กล้องหลังคมชัดสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ